สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ พบกันอีกครั้งในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมอยากให้สาวๆของผมมาทำความรู้จักกับน้องที่ มีความสำคัญต่อชีวิตคู่ความรักและเรื่องบนเตียงหรือครอบครัวมากๆเลยนะฮะน้องเนี่ยมีชื่อว่าน้องอสุจิครับนะครับ อาจจะเป็นที่คุ้นเคยของสาวๆหลายคน แต่สาวๆบางคนก็ ไม่น่าจะคุ้นเคยสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีคำถามถึงผมอยู่ทุกวันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะอย่างเช่นว่ามันทานได้ไหมคะ มันมีอันตรายไหมคะ มันมีประโยชน์ไหมคะ หรือว่า ลักษณะสีสันหน้าตาที่สมบูรณ์มันควรจะเป็นยังไง ปริมาณมันควรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ผมเจอคำถามอย่างเงี้ยบ่อยมาก วันเนี้ยก็เลยเอาคำตอบมาเฉลยให้สาวๆฟังกันนะครับ ว่าไอ้เจ้าน้องอสุจิเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ไอ้ลักษณะไหนที่เขาเรียกว่าปกติ ลักษณะไหนที่เขาเรียกว่ามันสมบูรณ์ หรือมันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยยังไงนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนว่าอสุจิเนี่ยอ่ะบอกทางการแพทย์นะครับ มันก็คือไอ้น้ำเชื้อนี่เองก็คือเป็นสารคัดหลั่งที่ออกมาจากร่างกายของผู้ชายเวลาเขาถึงจุดสุดยอดจากการมีเพศสัมพันธ์หรือช่วยตัวเองก็ตามเนี่ยนะครับ และในไอ้น้ำเชื้อหรือน้ำในน้ำเชื้อหรือน้ำอสุจิเนี่ยปกติแล้วอ่ะมันก็จะมีตัวอสุจิ ผสมออกมา ถ้าผู้ชายที่ปกติไม่ได้เป็นหมันนะครับ สุขภาพปกติดีไม่ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอยู่ประมาณ1ล้านตัว100 ล้านตัวไม่ใช่1ล้านตัว ถ้า1ล้านตัวนี้เป็นหมัน คือมีประมาณ100 ล้านตัวนะฮะ อันนี้คือในปริมาณปกติของผู้ชายทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยหนุ่มหรือวัยชราก็ตามนะครับ ปริมาณของมันเนี่ยออกมาแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่ามันจะพุ่งออกมาหรือมันจะหยดหรือมันจะหลั่งออกมาในลักษณะไหนเนี่ยนะฮะจะประมาณ 2-5 มิลลิลิตรนะครับ ผมว่าเนี่ยนะจากประสบการณ์ผมเลยนะไอ้ลักษณะการที่มันขับเคลื่อนออกมาเนี่ยมันจะต่างกันตามวัยนะฮะแล้วก็ตามปัญหาสุขภาพด้วย อย่างสมมติถ้าเป็นเด็กหนุ่มอย่างเงี้ยไอ้จังหวะการที่มันจะพุ่งออกมาเนี่ยมันก็จะมีหลายครั้งหน่อย มันจะมีผมกับเพื่อนจะเรียกแบบว่า10ช็อต8ช็อต13ช็อตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็แล้วแต่คนอย่างที่ผมบอกแล้วแต่สุขภาพของคนแล้วแต่อายุของคนนะฮะถ้าสมมติอายุเยอะหน่อยไอ้ช็อตมันก็จะน้อยลงนะฮะอย่างคุณสังเกตดูอย่างเวลาถึงจุดสุดยอด ผู้ชายถึงจุดสุดยอดเนี่ยแล้วเวลาน้องเคเขากระตุกแล้วอสุจิพุ่งออกมาเนี่ยมันจะนับแบบ1 2 3ตามจังหวะกระตุกแล้วพุ่งออกมาเนี่ยนะฮะบางคนก็อาจจะมีถึง10กระตุกนะฮะหนุ่มๆเนี่ยเด็กๆหนุ่มๆเนี่ยอาจจะมีถึง10กระตุก15กระตุกแต่ถ้าสมมุติสวสูงวัยเนี่ยอาจจะเหลือประมาณ5กระตุก6กระตุกอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งที่สาวๆสงสัยคือสีของมันใช่ไหมฮะ ถ้าผู้ชายที่สุขภาพดีปกติไม่ได้เป็นโรคภายในหรือไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับสีของเจ้าอสุจิน้ำอสุจิเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสีขาวหรือขาวขุ่นหรือออกเทาๆแต่ไม่เข้มนะฮะเป็นขาวขาวขุ่นเนี่ยอันนี้คือสีปกตินะครับแต่ถ้าสีที่มีความปกติคือสีออกชมพูหรือสีออกชมพูไปทางแดงเนี่ยอันเนี้ยต้องให้เขาไปหาหมอแล้วฮะเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ต่อมลูกหมากหรืออะไรที่เป็นภายในนะครับมันก็เลยทำให้อาจจะมีเลือดหรืออะไรผสมออกมาเลยทำให้มันกลายเป็นสีชมพูนะครับอีกอย่างหนึ่งคือสีออกเขียวๆอันนี้ก็มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากเหมือนกันนะครับหรือเรื่องกลไกภายในร่างกายระบบสืบพันธุ์เขาเนี่ยฮะถ้าสีมันออกเขียวเนี่ยไม่ดีละหรือถ้าออกเหลืองๆบางทีอาจจะมีการผสมกับปัสสาวะออกมาหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะหลั่งออกมาตอนเขาปวดปัสสาวะแล้วปัสสาวะเขามีสีเหลืองมันก็จะออกเหลืองๆได้ซึ่งมันก็ไม่น่าจะผิดปกติเท่าไหร่แต่ถ้าปกติที่สุดคือสีขาวหรือสีขาวขุ่นออกไปทางเทาอันนี้โอเคนะครับลักษณะของมันนะครับมันจะเป็นเหมือน ข้นๆ เหมือนเจลข้นๆนะครับเหมือนเจลลี่ข้นๆนะครับคือถ้าใสเนี่ยถ้าใสแล้วสีมันเป็นเหมือนน้ำใสๆเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าตัวอสุจิอาจจะมีปริมาณน้อยนะครับถ้าใครอยากมีลูกแล้วสมมติทุกครั้งที่ผู้ชายเสร็จออกมาแล้วน้ำมันมีลักษณะใสเนี่ยอาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์นิดนึงเพื่อตรวจปริมาณอสุจิดูว่ามันมีเกิน100 ล้านตัวหรือเปล่าหรือว่ามันน้อยเกินไปทำไมมันถึงใสทุกครั้งแต่ถ้าบางครั้งใสบางครั้งข้นเนี่ยขึ้นอยู่กับกิจวัตรเขาครับอย่างเช่นผู้ชายบางคนช่วยตัวเองบ่อยช่วยตัวเองทุกวันวันละหลายๆรอบเนี่ยบางทีมันก็อาจจะใสอาจจะไม่ข้นเท่ากับคนที่เก็บไว้หลายๆวัน3วันขึ้นไปอย่างเงี้ยรับรองข้นแน่ๆเลยอาจจะออกมาแบบข้นเป็นเจลลี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือลักษณะของมันนะครับแล้วก็อายุของเจ้าตัวอสุจิเนี่ยบางทีนะถ้ามันอยู่ในสถานที่ที่มันเหมาะสมเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ได้เป็นวันหลายวันได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าสมมติมันหลั่งออกมาภายนอกหรือหลั่งลงไปในอ่างอาบน้ำหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะตายได้ในเวลารวดเร็วเพราะมันจะมีอายุขัยได้นานในสภาพที่อยู่ในน้ำและเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะฮะซึ่งก็คือภาวะในช่องคลอดของผู้หญิงนั่นเองเนี่ยสมมติคุณมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเขาหลั่งน้ำอสุจิเข้าไปภายในเนี่ยนะครับมันบางทีมันสามารถอยู่ได้หลายวันเลยนะกว่ามันจะไปทำการปฏิสนธิผ่านเข้าไปในมดลูกวิ่งเข้าไปในท่อรังไข่ไปเจอไข่แล้วไปผสมพันธุ์กันหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอยู่ได้แบบ 2-3 วันก็ได้นะครับมันอาจจะไม่แต่มันอยู่ในตัวคุณไงมันไม่ได้ตายซะทีเดียวไม่เหมือนกับเวลามันออกมาข้างนอกเนี่ยมันอาจจะตายได้เร็วเพราะมันเจออากาศเจอความร้อนเจอความเย็นหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นความรู้เบื้องต้นทั่วไปที่อยากให้สาวๆของผมเนี่ยได้รู้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งสำคัญเหมือนกันที่สาวๆสงสัยกันมากว่า โค้ชคะไอ้เจ้าน้ำเนี่ยมันสามารถรับประทานเข้าไปได้ไหมคะถ้ากลืนลงไปมันจะเป็นโทษเป็นอันตรายต่อร่างกายไหมคะอันเนี้ยผมบอกเลยนะสมมุติถ้าผู้ชายของคุณเนี่ยเขาสุขภาพดีปกติไม่ได้เป็นโรคติดต่อทางสารคัดหลั่งเช่นพวก HIV พวกตับอักเสบหรือพวกโรคจากไวรัสบางชนิดเนี่ยนะครับ ถ้าผู้ชายคนนี้ปกติสุขภาพแข็งแรงไม่มีอะไรก็คือปลอดภัยเพราะมันก็คือเป็นโปรตีนเป็นน้ำที่มีสารอาหารหลายอย่างที่ออกมาจากร่างกายนะฮะอย่างที่ผมศึกษามาเนี่ยมันจะมีทั้งกรดอะมิโนทั้งโปรตีนทั้งพวกน้ำตาลกลูโคสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกสารอาหารอีกหลายอย่างพวกซิงค์พวกสังกะสีพวกอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายไหมไอสารอาหารพวกนี้มันไม่ได้มีมากในขนาดที่แบบว่าบริโภคเข้าไปแล้วมันจะมีประโยชน์แต่มันก็ไม่ได้เกิดโทษนะครับ อันนี้ก็เลยสำหรับสาวๆที่คิดว่าแฟนตัวเองปลอดภัยไม่ได้ซุกซนไม่ได้มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยถ้าจะจำเป็นหรือเขาอยากให้กลืนหรือคุณอยากลองหรืออะไรเงี้ยบางทีกลืนลงไปก็ได้มันไม่ได้มีผลอะไรที่มันจะเป็นอันตรายนะครับถ้าเขาปลอดภัยผมย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเขาปลอดภัยนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้หญิงกังวลเยอะและถามผมเยอะเหมือนกันว่ารสชาติมันเนี่ยค่ะบางคนแบบรสชาติแบบ มันเกินจะทนจริงๆมันรับไม่ได้หรือบางคนก็อันเนี้ยผมจะบอกเลยนะไอ้รสชาติหรือกลิ่นของน้ำอสุจิเนี่ยนะครับมันมาจากอาหารที่ผู้ชายเนี่ยบริโภคเข้าไปนะครับอย่างเช่นของบางคนเนี่ยที่มีแบบกลิ่นฉุนกลิ่นรุนแรงกลิ่นคาวๆเนี่ย มันจะมาจากอาหารที่เขารับประทานเช่นพวกเนื้อสัตว์พวกเนื้อแดงพวกนมหรือพวกอาหารที่มีไขมันสูงเนี่ยพวกเนี้ยถ้าผู้ชายทานเป็นประจำทุกวันเนี่ยมันจะทำให้ไอ้กลิ่น ของน้ำอสุจิเขาเนี่ยของน้องอสุจิเนี่ยนะฮะมันจะมีกลิ่นฉุน นะอาจจะคาวมากหรืออาจจะฉุนมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับกับอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติมีรสขมนะฮะถ้ารสขมเนี่ยมันอาจจะมาจากว่าผู้ชายของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ ดื่มแอลกอฮอล์จัดดื่มเหล้าจัดดื่มไวน์จัดอย่างเงี้ยนะฮะมันจะทำให้อสุจิเนี่ยมีรสขมอีกอย่างหนึ่งคือพวกที่ดื่มกาแฟดื่มชาจัดมันก็จะทำให้อสุจิมีรสขมเหมือนกันนะครับรวมไปถึงพวกที่ทานวิตามินทานยาเป็นประจำอะไรเงี้ย ไอ้พวกนี้มีผลแน่นอนที่มันจะทำให้ไอ้พวกของเหลวที่ออกมาจากร่างกายไม่ว่าจะเป็นอสุจิหรือปัสสาวะเนี่ยมันก็จะมีรสชาติที่ขมนะครับทีนี้บางคนบอกว่าอ้าวแล้วที่เคยได้ยินมาถ้าผู้ชายที่มีรสชาติหวาน มันเกิดจากเขาทานอะไรเหรอคะโค้ชเนี้ย พวกรสหวานเนี่ยที่ผมไปศึกษาและอ่านเจอมานะฮะจะเป็นการที่ผู้ชายชอบทานพวกเบียร์เงี้ยเบียร์เขาบอกว่าเบียร์เนี่ยทานแล้วน้ำอสุจิจะหวานผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะแต่ก็อีกอย่างหนึ่งคือผู้ชายที่เป็นเบาหวานน้ำอสุจิก็จะหวานไปด้วยเหมือนเช่นปัสสาวะที่ออกมาก็หวานไปด้วยจะเห็นได้เงินแล้วว่าผู้ชายที่แบบเป็นเบาหวานเนี่ยบางทีไปฉี่แล้วมดอาจจะมาตอมฉี่เพราะว่ามันมีน้ำตาลเยอะแล้วมันหวานไอ้น้ำอสุจิก็เหมือนกันมันเป็นสารคัดหลั่งออกมาจากร่างกายดังนั้นมันก็จะมีรสหวานเหมือนกันสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับส่วนไอ้น้ำอสุจิที่แบบมันไม่น่ารังเกียจอ่ะคือไม่มีกลิ่นฉุนรสเฉยๆแบบว่าอาจจะแบบมีความหวานนิดนึงไม่เหม็นไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่คาวมากไม่อะไรเงี้ยมันเกิดจากผู้ชายที่ทานผักและผลไม้เป็นประจำนะครับโดยเฉพาะผลไม้ที่มีกลิ่นหอมอย่างเช่นแอปเปิลกับสับปะรดเนี่ยคือถ้าให้ผู้ชายเขาทานเป็นประจำสับปะรดแอปเปิลเนี่ยนอกจากมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นคาวไม่เหม็นแล้วว่าบางทีรสชาติมันอาจจะไม่ปูเลี่ยนหรือมันอาจจะไม่ทำให้ผู้หญิงคลื่นเหียนได้นะครับถ้าใครมีความจำเป็นจะต้องสัมผัสรสชาติไอ้เจ้าน้องอสุจิของแฟนจริงๆเนี่ยแนะนำว่าพยายามให้เขาทานพวกผลไม้อย่างเช่นแอปเปิลหรือสับปะรดเป็นประจำเนี่ยมันจะช่วยทำให้กลิ่นและรสของไอ้น้ำนั้นน่ะไม่น่าเกลียดเท่าที่ควรแล้วคุณก็อาจจะรับได้นะฮะ อีกเรื่องนึงที่สาวๆควรรู้นะครับก็คือการพุ่งของมันนะฮะอย่างผู้ชายบางคนที่เวลาเขาถึงจุดสุดยอดแล้วเขาชอบดึงออกมาแล้วปล่อยข้างนอกเนี่ยสาวๆบางคนสงสัยว่าทำไมบางคนพุ่งแรงบางคนพุ่งไกลบางคนแค่หยดหยดซึมๆเนี่ยอันนี้มันขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของสุขภาพเขาเลยครับถ้าเป็นคนที่นอนหลับพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็สมมติถ้าสมมติขณะที่มีเพศสัมพันธ์แล้วเขาเสียวมากๆหรือเขารู้สึกฟินมากๆเนี่ยตอนที่เขาถึงจุดสุดยอดเนี่ยมันก็จะพุ่งแรงพุ่งไกลขึ้นอยู่กับอายุด้วยถ้าเด็กหนุ่มเนี่ยก็จะพุ่งไกลหรืออย่างสูงวัยเหมือนกันถ้าสูงวัยบางคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอโดยเฉพาะพวกออกกำลังกายท่อนล่างเนี่ยพวกวิ่งจ็อกกิ้งพวกปั่นจักรยานพวกเดินเร็วพวก ที่ทำ squat เป็นประจำเนี่ยพวกเนี้ยไอ้ช่วงล่างเขาอะจะแข็งแรงแล้วเวลาที่เขามีอะไรกับคุณเนี่ยตอนถึงจุดสุดยอดเนี่ยถ้าสมมติออกมาปล่อยข้างนอกเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันพุ่งไกลและเหมือนน้ำอสุจิจะมีปริมาณเยอะด้วยนะครับสุขภาพเป็นสำคัญนะครับ แล้วถ้าสมมุติใครที่อยากมีลูกอยากมีน้องเนี่ย ก็ต้องให้ผู้ชายเนี่ยดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายอย่างที่ผมบอกที่เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับรวมถึงต้องลดปริมาณของการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ลดการสูบบุหรี่แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยพวกนี้มันจะทำให้ปริมาณน้ำอสุจิเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงแล้วก็พร้อมต่อการเจริญพันธุ์นะครับถ้าใครมีคำถามสงสัยเรื่องไอ้เจ้าอสุจิเนี่ยนะฮะสามารถไลน์มาถามผมได้นะครับถ้าชมอยู่ใน Facebook ลิงก์ไลน์ของผมจะอยู่ข้างบนถ้าชมอยู่ใน YouTube นะครับลิงก์ไลน์ของผมจะอยู่ข้างล่างนะครับแอดมาพูดคุยสอบถามกันได้หรือถ้าสนใจคอร์สออนไลน์อยากจะรู้รายละเอียดลึกๆของผู้ชายเนี่ยว่ากายภาพผู้ชายมีจุดเร้าใจตรงไหนที่จะต้องเร้าอารมณ์เขาความต้องการเขาเป็นยังไงรายละเอียดต่างๆเลยเนี่ยสามารถมาลงเรียนได้ในคอร์ส Bed Bible นะฮะอันนี้คือมีสอนทุกอย่างเลยเกี่ยวกับผู้หญิงให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าใจผู้ชายในรายละเอียดลึกๆว่ากายภาพเขาเป็นยังไงแล้วเราจะต้องรับมือกับผู้ชายแต่ละแบบยังไงแล้วก็ตัวผู้หญิงเองด้วยนะฮะในเรื่องกายภาพในคอร์ส Bed Bible เนี่ยจะมีสอนไว้หมดเลยนะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันไว้เท่านี้นะครับมีอะไรสงสัยอย่าลืมทักทายมาคุยกับผมนะครับแล้วเจอกันครับถ้าคุณอยากยกระดับเรื่องบนเตียงของคุณให้เร่าร้อน Bed Advance จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ในเรื่องบนเตียงให้เร่าร้อนซาบซ่านและพัฒนาขึ้นสู่ระดับ Advance สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ Bed Advance มีเทคนิควิธีการต่างๆมาฝากสาวๆกันนะครับเสน่ห์จากการใช้ลิ้นการใช้ปากคุณจะมีวิธีการใช้ปาก make love ให้เขายังไงให้ผู้ชายตื่นตัวบทรักแบบ outdoor นอกสถานที่หรือการแต่งคอสเพย์การเล่นบทบาทสมมุติในคอร์ส Bed Advance ของผมเนี่ยจะรวบรวมศาสตร์ในการปฏิบัติจุดไหนที่นวดแล้วทำให้ผู้ชายคลายเครียดทำให้ผู้ชายรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะครับที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับผมยังมีวิธีการนวดที่จะปลุกอารมณ์พร้อมสำหรับทำกิจกรรมนะครับคุณรู้ไหมว่าการอาบน้ำให้ผู้ชายเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่งให้กับผู้หญิงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้หน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยติดใจหลงไหลแล้วไปไหนไม่ได้จะอยากกลับบ้านเร็วทุกวันนะครับเด็ดที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะครับ come control ครับ come control คืออะไร come control คือการที่ให้สาวๆเนี่ยได้ฝึกเป็นผู้ควบคุมการหลั่งให้เขาคุณจะสามารถจัดการกับน้องเคของเขาได้ว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่ไม่เสร็จเมื่อไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคัดสรรมาเนี่ยเป็นประสบการณ์จากผมโดยตรงจากผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ระดับ Advanced แล้วคุณจะมีความสุขในเรื่องบนเตียงมีความสุขกับความรักมีความสุขกับคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเจอกันครับ